สวัสดีครับน้องๆที่รักการทำงานทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับ Daily Work Tip อีกตามเคยนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ผ่าน เดือนปีใหม่ไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็ถึง เวลาที่เราจะต้องมามุ่งมั่นทำงานกันเป็นเรื่องเป็นราวเล่าถึงวันที่ 2 ของทุกปีก่อนนะครับว่าเป็นวันนักประดิษฐ์ไทยนะครับ เนื่องจากว่า เพื่อเป็นการระลึกถึงวาระการจดทะเบียนและออกสิทธิบัตรกังหันชัยพัฒนาให้กับในหลวงร.9 พวกเรา รู้เรื่องพวกนี้ดีนะครับเราเกิดทันกันในหลวงร.9 ท่าน ถือว่าเป็น ในหลวงที่มีพระปรีชาสามารถมีพระอัจฉริยภาพนะครับแล้วก็คิดประดิษฐ์ กังหันชัยพัฒนาเพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องน้ำเสียนะครับทั้งใน ชุมชนนะครับแล้วก็ ในที่อื่นๆนะครับที่สามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับท่านก็ คิด นะครับ กังหันชัยพัฒนาขึ้นมานะครับแล้วก็ มีการจดสิทธิบัตรนะครับในวันที่2นะครับแล้วก็คณะรัฐมนตรีจึงมีมตินะครับให้วันที่2กุมภาพันธ์ของทุกปีเนี่ย เป็นวันนักประดิษฐ์ไทย นะครับก็รำลึกถึงเรื่องพวกนี้ด้วยกัน น้องๆครับวันนี้เราจะคุยเรื่อง ที่ต่อเนื่องจาก ครั้งก่อนๆนู้นน้องพี่คุยเรื่องอย่างนี้ก่อนดีกว่านะเรียกว่าคุย ต่อเนื่องครั้งก่อนๆนะครับเนื่องจากว่าเราเอาสามก๊กมาคั่นหน่อยสองตอนสามตอนด้วยกันนะครับ ก็ พวกเราก็อย่าลืมไปดูสามก๊กนะครับเพราะมีประโยชน์เนี่ยนะครับพี่บอกไว้แล้วนะครับว่าการที่เราจะมีความฉลาดนะครับมีการพัฒนาศักยภาพในการคิดเชิงกลยุทธ์ได้เนี่ยนะครับเราก็ต้อง มีวิธีการพัฒนาตัวเองหนึ่งในนั้นก็คือการอ่านหรือการดู วรรณกรรมสามก๊ก นะครับช่วยได้เยอะมากเลยนะครับน้องครับในการทำงานในองค์กรจริงๆเนี่ยนะครับเรื่องจริงก็คือมันมีบาง หัวหน้าหรือมีผู้นำผู้จัดการบางรายเนี่ยนะครับที่ ดูเหมือนไม่ค่อยได้เรื่องต้องคุยอย่างนี้ก่อนนะครับทำงานไม่ค่อยได้เรื่องนะครับหัวทึบไม่มีไหวพริบทางธุรกิจ นะครับเจ้ายศเจ้าอย่างบริหารคนไม่เป็นมือถือสากปากถือศีล นะครับอ่อนด้อยทั้งฝีมือการทำงานและชั้นเชิงทางการทูตต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นหัวหน้าที่แย่ๆนะครับถ้าเรามีหัวหน้าที่แย่ๆเนี่ยนะครับอยู่ใน หน่วยงานของเราเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ เกิดความอ่อนแอเนี่ยในหน่วยงานของเราได้นะครับแล้วก็หน่วยงานของเราอาจจะเหม็นฉู่ได้อะไรพวกเนี้ยนะครับคล้ายๆว่าจะพูด ภาษา ตรงไปตรงมาหน่อยก็คือมันอ่อนแอมาสู้เขาไม่ได้บางอย่างเรามันจะพังเอาอะไรพวกนี้นะครับทีนี้เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับ13หัวหน้าเฮงซวย นะครับต้องใช้คำพูดอย่างนี้มั่งดีกว่านะครับอย่าคิดว่าเป็นคำ ที่ไม่สุภาพอะไรนะครับมันเฮงเอาคำว่าเฮงกับคำว่าซวยมาบวกกันนะครับก็แปลว่าแย่ แย่หนักดีกว่าไม่ใช่แย่ธรรมดา นะครับ แล้วมันมีอะไรบ้างครับ13หัวหน้าเฮงซวยเนี่ยเสนอหน้าบ้างานเชี่ยวชาญระเบียบเสียบทุกเรื่องเฟื่องเป็นพักๆพวกมีความรักและอ้างตำราปากหมา แซงตาเหลพูดเก๋แต่ไม่ทำสร้างความระยำทุกรูปแบบพวกตัวแสบคอยหากินปิ้นป้อนทุกสถานการณ์ หัวใจใฝ่เผด็จการ เสนอหน้า นะครับพวกนี้ มีลักษณะยังไงครับปกติแล้วนะครับพวกนี้เนี่ย จะหายหัว นะครับ หายหัวไม่ค่อยมาสนใจงงสนใจงานสนใจลูกน้องไม่ค่อยช่วยลูกน้องอะไรหรอกนะครับ แต่พอมีอะไรครับพอมี เรื่องที่ผู้บริหารระดับสูง นะครับให้ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะเข้ามาเสนอหน้า นะครับเข้ามาหาเสียงนะครับ เข้ามา รับผลงาน นะครับเข้ามารับผลงานรับชอบนะครับแต่ไม่รับผิดนะถ้ารับผิดไอ้พวกนี้เนี่ย หนีหายเลยนะครับพวกนี้หัวหน้าที่ชอบเสนอหน้านะครับ อันที่สองนะครับพวกบ้างาน นะครับเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนมีเส้นแบ่งที่ชัดเจนระหว่างคำว่าขยันกับคำว่าบ้างานนะครับบ้างานเนี่ยก็คือ ทำงานจนเกินเหตุนะครับไม่ balance ชีวิต นะครับมันก็เลยทำให้ คนอื่นเนี่ยนะครับเขาพลอยเดือดร้อนไปด้วย การคนอื่นคือว่าลูกน้องนะครับที่อยู่ด้วยนะครับมันก็ จริงจริงจริงใจเหมือนกันนะครับมันก็ต้องกลับมุ่งกลับบ้านกลับอะไรนะไอ้นี่มันกลับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับลูกน้องมันก็ต้อง บางคนมันเกรงใจมันต้องอยู่ด้วยมันก็พังไปด้วยนะครับไอ้ work life ไม่ balance เนี่ยนะครับมัน ทำคนเขาพังกันมาเยอะนะครับเพราะงั้นเนี่ย แนะนำตรงนี้ก่อนข้อนี้ก่อนนะครับด้วยการขยันดีกว่านะครับขยันพอดีพอดีนะครับแล้วก็รู้ ว่า รู้จักวางแผนอย่างเงี้ยนะครับรู้จักวางแผนว่าเราจะ ทำงานนะครับให้มัน สำเร็จ ภายใต้ระยะเวลาที่เหมาะสมอย่างไรอะไรพวกนี้นะครับ อันที่สามคือเชี่ยวชาญระเบียบ นะครับเมื่อกี้เสนอหน้าบ้างงานอันที่สามเชี่ยวชาญระเบียบนะครับพวกนี้ก็เป็นมนุษย์เจ้าระเบียบ นะครับอันนี้ระเบียบเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องดีกว่านะเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ย มีระเบียบแล้วก็เขาก็ดูแลตามระเบียบก็ดีแล้วเนี่ยนะครับอันนี้บางคนเจ้าระเบียบเกินไปนะครับ บังคับใช้กฎหมายเกินเหตุนะครับตีความ ตรงไปตรงมานะครับทำให้ มันเกิดความอึดอัดในการทำงานนะครับอันนี้ก็ ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับบางที เราชอบเรียกพวกหัวหน้าพวกนี้ว่าไอ้พวกที่มันชอบ งานไม่หาหาแต่เรื่อง นะครับพวกนี้เจอมาเยอะนะครับ อันต่อมาก็คือพวกเสียบทุกเรื่อง นะครับเมื่อกี้เสนอหน้าบ้างงานเชี่ยวชาญแบบเสียบทุกเรื่องครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรมันขอมีส่วนร่วมขอแสดงความเห็นไม่หมด นะครับ บางเรื่องแสดงความเห็นนี่มันเข้าท่าก็โอเคนะครับบางเรื่องมันไม่มีความรู้แต่มันก็แสดงความคิดเห็นนะครับขอเสียบขอปฏิเสธนะครับขอแสดงความคิดเห็นหรือต่อต้าน ไปเลยนะครับทุกเรื่องเอาหมดนะครับ ต่อมาอีกพวกหนึ่งคือพวกเฟื่องเป็นพักๆนะครับเฟื่องเป็นพักๆคือ วันนี้ขยันก็เอานะครับลุย งานนะครับพอหมดแรงนะครับหรือโดนด่ามานะครับหรือผิดหวัง ในสิ่งที่ไม่ได้ตั้งจิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับในสิ่งที่ตั้งจิต ก็เลยเป็นไงฮะหมดแรงนะครับนะพวกนี้ไม่สม่ำเสมอ นะครับเป็นหัวหน้าที่ไม่สม่ำเสมอ นะครับต่อไปก็คือพวกมีความรัก แล้วอ้างตำรา พวกนี้คือใครพวกหูงูแล้วพวกสมภารกินไก่วัดนะครับหัวหน้าพวกนี้ก็มีนะครับแต่มันก็อ้างนู่นอ้างนี่อ้างตำรานะครับพี่ช่วยอย่างงู้นอย่างนี้ทำแล้วมันอย่างงู้นอย่างนี้ดี นะครับเอาทำตัวเป็นนักวิชาการอย่างนั้นซะอีกนะครับเอามากลบเรื่องพวกนี้ นะครับจริงๆว่าแผนลึกคือ ตัวสมภารตั้งใจจะกินไก่วัดนะครับพวกนี้จำเริญนะครับ ต่อมาก็คือ ปากหมา พวกนี้นะครับ ปากปีจอนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับคนปีจออะไร เลยเขาไม่เกี่ยวนะครับ ก็ แปลว่าอะไรแปลว่าพูดจาไม่ได้เรื่องอย่างนี้ดีกว่านะครับ พูดจาไม่ได้เรื่อง จะ ไอ้เรือเสียอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นะครับก็ พวกนี้ก็ระวังเสียสุนัขแล้วกัน นะครับปากหมาดีนักระวังเสียสุนัขแล้วกัน นะครับอ่ะต่อมาคือเส้นตาเล นะครับอ่ะจริงๆโบราณเขาบอกว่าคนตาเหล่เนี่ยคบไม่ได้ นะครับบางที จริงๆวิเคราะห์กันจริงๆก็ไม่น่าจะใช่อย่างนั้นนะครับมันจริงๆแล้วคนที่คบไม่ได้คือคนที่ ใช้สายตาไม่ถูกต้องดีกว่านะครับ น้องๆกับดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ เวลาที่เราพูดกับใครแล้วเขาไม่มองหน้าไม่สบตาไม่อะไรเขาเนี่ยมันแสดงถึงความ ไม่จริงใจ นะครับ หรือไม่ใส่ใจหรือไม่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่คิดไปคนละเรื่องครับไอ้คนที่มันสื่อสารกับเราอะไรเงี้ย นะครับ หรือ บุคลิกของคนที่ตาเหล่เนี่ยมันไว้ใจไม่ได้อย่างหนึ่งคือ บางที เราเห็นมันมองที่อื่นเนี่ยแต่จริงๆมันมองเราอันนี้เขาเรียกตาเหล่ นะครับมันคิดอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ไม่รู้ด้วย นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องเห็นใจคนตาเหล่บางคนเป็นคนตาเหล่เหมือนกันแต่เป็นคนจริงใจก็มีนะครับอันนี้พี่เน้นถึงเรื่องพวกแสร้งตาเหล่มากกว่า ต่อมาก็คือเรื่องของ ลักษณะหัวหน้าที่พูดเก๋แต่ไม่ทำโอ้พูดดีเหลือเกิน พูดดีเหลือเกินนะครับแต่ทำออกมาเนี่ย นะครับนิดเดียวหรือไม่ทำเลย นะครับพวกนี้พวกจอมโปรเจกต์นะครับพวกโอ้โชว์ศักยภาพการคิดนะครับนะคิดดีทุกอย่างนะครับ พวกนี้เราจะพบเจอได้ผู้นำ ที่เป็นพวกนักการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับพูดอย่างหนึ่งมันทำอย่างหนึ่ง นะครับหรือมันเสนออะไรแล้วมันไม่ทำอะไรเงี้ยนี่ก็ไม่อยากพูดเข้าการเมืองเองนะครับ เดี๋ยวจะ ไม่ดีนะครับก็ไม่เอาดีกว่าไม่เอาการเมือง นะครับตัดตรงนี้ออกไปนะครับเอาหัวหน้าในองค์กรแล้วกันนะครับพูดกี่แต่ไม่ทำนะครับต่อมาคือพวกสร้างความระยำทุกรูปแบบ นะครับแปลว่าอะไรพวกนี้ พวกทำให้เกิดความวุ่นวายในองค์กรนะครับแล้วก็สร้างความแตกแยกในองค์กรนะครับยุยงให้เขาแตกก๊กกัน นะครับนะวุ่นวายพวกนี้ พวกตัวแสบคอยหากิน ตรงไปตรงมาในพวกทุจริตคอร์รัปชันในองค์กร นะครับยังไงมันก็อยู่ไม่ได้จำไว้พวกนี้ไว้นะครับงั้น หน้าที่ของการเป็นพนักงานที่ ดีและถูกต้องที่สุดก็คือข้อแรกก็เลยนะครับต้องซื่อสัตย์คุยอย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์เราเป็นพนักเราอย่ามาทำงานเลยครับ ยังไงเราก็หาความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้นะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยไอ้พวกทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยพวกนี้เนี่ยในที่สุดเนี่ย นะครับที่อยู่ของมันก็คือคุก นะครับต่อมาก็คือเรื่องของ พวกมีลักษณะ ปิ้นป้อนทุกสถานการณ์ นะครับก็คือพลิกลิ้นได้ตลอดนะครับเมื่อวานมันบอกว่าอย่างเงี้ยดีนะครับวันบอกดำวันนี้บอกขาวนะครับเมื่อวานก็ดูสวยดีวันนี้ สวยกว่าเมื่อวาน ไปอย่างนั้นเลย นะครับเมื่อวานมันคิดอย่างเงี้ย หรือว่าหน้าบางคน hyper นะครับ นะ เมื่อวาน คิดแบบนี้ นะครับพอมีหัวหน้าที่สูงขึ้น มาคอมเมนต์ว่าไม่ดีปั๊บเนี่ยไร้หลักการเลยนะครับมันเลียเลยนะครับก็ต้องอย่างนี้เลย อีกแบบหนึ่งไปเลย นะครับอย่างนี้ก็มี นะครับพวกนี้มันพวกปิ้นป้อนทุกสถานการณ์ นะครับสุดท้ายก็คือหัวใจใฝ่เผด็จการอันนี้ก็ไม่เกี่ยวการเมืองเดี๋ยวไม่เกี่ยวคำว่าเผด็จการแปลว่าอะไรแปลว่าผู้นำมันมีหลายลักษณะเดี๋ยวเราคุยจะพูดกันเรื่องผู้นำเยอะเหมือนกันนะครับ ใน Daily Work Tip คุยกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า ลักษณะผู้นำอย่างนี้ก็คือ ผู้นำ ที่มีลักษณะเผด็จการนะครับก็คือ กูเจ้าของกูอย่างเงี้ยมึงมีปัญหาอะไรหรือเปล่า นะ I am okay you are not okay นะครับ สมัยนี้น้องๆครับต้องทำงานเป็นทีมเปิดใจกว้างนะครับเปิดใจให้เขา ให้ทีมงานแสดงความคิดความเห็นแล้วเราต้อง บูรณาการความคิดเห็นต่างๆนะครับเอามารวมกันแล้วก็สังเคราะห์มาเป็น แผนงานมาเป็นโปรเจกต์มาทำให้องค์กรเจริญรุ่งเรืองเขาทำงานกันแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ ทำงานลักษณะว่าข้ามาคนเดียว นะครับกูเจ้าของกูเงี้ย มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับมันก็ ไม่เหมาะสมกับ การทำงานสมัยใหม่มากกว่านะครับถ้าเราเจอ ผู้นำในองค์กรหรือผู้จัดการ หัวหน้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันมีลักษณะ13อย่างนี้เนี่ย นะครับเอาทีนี้ก็ต้องคุยกันอย่างนี้ก่อนนะมันไม่มีใครในโลกนี้นะที่มัน perfect ทุกอย่าง นะครับพี่ก็มีเหมือนกันนะครับใน13อย่างเนี้ย นะครับแต่ว่ามีแล้วมันต้อง balance คุยอย่างนี้ก่อนนะครับมัน balance มีดีบ้างเสียบ้างคนเรานะครับเนี่ย ประเด็นอยู่นี้ครับว่าถ้ามีอย่างนี้เนี่ยนะครับแก้ได้ไหมนะครับแก้ได้ นะครับ แก้ได้นะครับเพราะฉะนั้นแก้ยังไงนะครับองค์กรนะครับโดยผู้บริหารที่สูงกว่านะครับก็ต้องลงมาดูแลถ้าทราบว่ามีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นนะครับลงมาดูแล นะครับคำว่าดูแลแปลว่าอะไรนะครับแปลว่า มาหาทาง นะครับที่จะ ปรับแก้ไขเรื่องพวกนี้เช่นนะครับ วางแผนที่จะเพิ่มศักยภาพของผู้นำต่างๆในระดับต่างๆนะครับมีการจัดฝึกอบรม นะครับ ในเชิงอะไรครับในเชิงปรับทัศนคติ ในเชิงเรื่องการทำงานเป็นทีม นะครับในเชิง ความรู้เรื่องการเป็นหัวหน้างานสมัยใหม่ นะครับในเชิง ความรู้เชิงเทคนิคต่างๆนะครับ แล้วก็ทำให้ คน หรือหัวหน้าในระดับต่างๆเนี่ยเป็นคนที่ดีเด่นเก่งแล้วก็น่ารัก นะครับเรื่องพวกนี้นะครับผู้บริหารระดับสูงๆ ที่รู้เรื่องพวกนี้ ก็ต้องลงมาแก้ลงมาทำให้เกิดเรื่องพวกนี้เกิดขึ้น นะครับอันที่สองนะครับลูกน้อง ลูกน้องก็ต้องให้โอกาสหัวหน้านิดนึง นะครับอย่ามองด้านลบด้านเดียว นะครับว่าลูกพี่เราเนี่ยโอ้เร็วเหลือเกินอะไรเงี้ยนะครับ แต่บางข้อมันรับไม่ได้ก็ว่ากันไปนะเช่นหัวหน้าเราทุจริตเนี่ยเราไม่รู้จะไปช่วยมันยังไง นะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นข้ออื่นที่เราพอได้หรือมันไม่ได้มากเกินเหตุไม่ได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรามองข้อดีมองจุดแข็งเขาด้วยก็นะครับ หรือว่าเราก็ ให้ความร่วมมือให้ความ ช่วยเหลือลูกพี่เรานะครับทำให้ หน่วยงานของเราองค์กรของเราเข้มแข็งขึ้นได้นะครับโอเคไหมครับน้องๆที่รักครับ การที่เราจะเป็น หัวหน้า ได้ดีนะครับเป็นผู้นำได้ดีงั้นเขาบอกว่าเป็นผู้นำต้องฝึกครับ leadership training นะครับสมัยนี้ นะครับมันจะต่างกับสมัยก่อนเยอะๆเลยคือมันมีการแข่งขันกันมากนะครับสมัยก่อนเนี่ย มันมี คนไม่กี่คนนะครับในสังคมนะครับที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าเป็นอะไรได้เนี่ยนะครับเพราะงั้นเขาจะขึ้นมาได้ด้วยหลายๆลักษณะด้วยกันนะครับเช่นเขาเรียนมาสูง เขามีความรู้เขามีความสามารถ นะครับหรือเขามีประสบการณ์ นะครับ หรือ มาโดยตำแหน่งเลยนะครับนามสกุลเดียวกันกับเจ้าของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือบางคนจับฉลากมาก็มี นะครับเพราะงั้นเนี่ย มันมีวิธีการมาได้ด้วยวิธีการต่างๆเนี่ยหลายวิธีการนะครับการที่จะมาเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำองค์กรเนี่ยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่เราจะเป็นผู้นำที่ดีเนี่ยเป็นผู้นำก็ต้องฝึกงั้นเราก็ต้องฝึกตนเราก็ต้องเรียนรู้นะครับ ว่าลักษณะหัวหน้าที่ไม่ดี13อย่างที่พี่พูดในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ไม่ดีต้องแก้ไขนะครับแล้วเรื่องที่ดีมันคืออะไรเดี๋ยวเราฟังต่อไปจะมีอีกหลายตอนที่ว่าหัวหน้าที่ดีเนี่ยเป็นยังไงนะครับว่ามันจะมีวิธีการฝึกยังไงเป็นผู้นำต้องฝึกครับ leadership training จำไว้สำคัญมากวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับน้องๆ